สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิให้เบิ่ง สิมาเปิดเบิ่งเห็ดที่เดือนเพ็ญ เพาะไว้นะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ครั้งที่สามแล้ว นี่เก็บครั้งที่สามแล้วนะคะ ซื้อมาสิบบาทนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ว่างไว้ซื้อๆยานแมวขึ้นไปนอนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อย่าไปใส่ใจนะคะ อันแดนที่เปิดเบิ่งพร้อมกันนะคะนะ แอนแทนแทน แอนแทนแทนที่เปิดผ่าออกนะคะ ลุ่นลุ่น ต้องคุ้มไว้นะคะ เดี๋ยวแม่งมีตอมค่ะ แอนแทนแทน แมวกับวนนะคะ เห็นบ่แมว <laughs> นี่นะคะ แอนแทนแทน ฮึบฟบฟับฟับปับปับปับว้าว แอนแทนแทนเบิ่งค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะนี่เด้ ครั้งที่สามแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่เด้เพื่อนๆคะ งามบองามบอเห็นบ่คะ อยากกินน้ำบอเห็ดภูฐานค่ะ นี่เก็บครั้งที่สามแล้วนะคะ ครั้งที่สามแล้วค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เก็บไปเมื่อวานนี่นะคะ อันนี้ก้อนนี้เก็บไปเมื่อวานนี่เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ ค่ะ อันนี้เก็บไปเมื่อวาน ครั้งที่สามเก็บไปเมื่อวาน นะคะยานมันเถาก็เลยเก็บก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้เสือกำลังกำลังเดินนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ เสือกำลังเดินค่ะ เสือกำลังเดินนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในนี่ค่ะ เสือกำลังเดินนะคะ อันนี้ก็เสือกำลังเดินค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าเดินนี้ครั้งที่สี่นะคะ ถ้าเกิดออกอีกเนี่ยเดือนเพ็ญสิเก็บนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ยังงามเลยค่ะ เห็ดอยู่ป่าบ่มีให้เก็บ เก็บเห็ดอยู่บ้านก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ คลิปต่อไปนะคะ ยังบ่สัญญาว่ามือใดนะคะ คลิปต่อไปเดือนเพ็ญ สิไปซื้อหัวเสือเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้นะคะเนาะ อันนี้ที่เดือนเพ็ญครั้งก่อนนะคะ ที่ในคลิปครั้งก่อนก่อนก่อนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แบบว่า สวยงามอารามตามาก เห็ดภูฐานนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดภูฐานค่ะ ดอกยังงามเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย อองตองอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ในป่าเบิดเห็ดเก็บ เห็ดเบิดแล้วก็เก็บอยู่เฮียนนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เห็ดภูฐานนะคะ เห็ดฐานนั่นแหละค่ะ แซ่บคืออย่างนี้เลยค่ะ บ่เป็นธรรมดาเลยค่ะ เห็นปะคะ เพื่อนๆขา นี่แหละค่ะ คุ้มไว้แค่จังสี่ล่ะค่ะ ใส่กล่องโฟม ใส่ธรรมดาอย่างสี่ล่ะค่ะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้พิถีพิถันอหย่างมากมายแล้วค่ะเนาะ แค่ว่าตอนที่มาเก็บมือเฮาก็สะอาดแหน่จักหน่อยจังซี่นะคะเนาะ สิบสองก่อนค่ะ ที่เดือนเพ็ญเฮ็ดไว้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ข้างหน้านะคะ คลิปต่อไปหมายถึงว่าคลิปข้างหน้ายังบอกบ่ได้ว่ามื้อใดนั่นแหละค่ะ เดือนเพ็ญก็สิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีการนะคะบ่ยากค่ะ เคล็ดลับของเดือนเพ็ญบ่มีอิหยังยากเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเดือนเพ็ญเป็นคนมักกินเห็ดนะคะ ย้านบ่มีเห็ดกินนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยที่ปลูกเห็ดไปกินเองนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ อันนี้ก็อันนี้แห้งนะคะ อันนี้มองนี่อันนี้แห้งเกินไป เสื้อยังข้างในเดิน อันนี้เก็บมือว่านนี่ค่ะ อันนี้ดอกนี่เก็บมือว่านยานมันเถาเลยเก็บก่อนนะคะเนาะ อันนี้ก็ซื้ออันนี้แห้งเกินไปค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ ยังหันยังหันได้ขึ้นนะคะ ต้องหดน้ำ เดือนเพ็ญหดน้ำเช้าเที่ยงแลงเลยค่ะสามเวลาเลยค่ะ เดือนเพ็ญหด เพราะว่าอากาศบ้านเดือนเพ็ญมันก็ถึงสิฝนตกแต่ว่า ในนี่มันมันมันก็บ่ค่อยบ่ค่อยชื้นเนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญก็เลยเอาที่ผ้ามาคลุมเนี่ยผ้ามาคลุมจังซี่นะหมายถึงว่า อันกันแมงมีเนาะค่ะเนาะต้องปิดไว้ดีๆ เอา แนวหนีบมาหนีบไว้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อ้าย ภูมิใจเด้ค่ะ ปลูกเห็ดไว้กินเองนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เอ้ยบ่มีเห็ดอยู่ในป่าก็มาเก็บเมี่ยนเจ้าของนี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ อาจ้ากระสังกะคลิปนี้กระซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะอยากให้ฮู้ชื่อว่า นี่ เห็ดที่เดือนเพ็ญกิน เก็บไอ้ปลูกเองเลยนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า